ชนิดหนึ่ง ก็เป็นการสร้าง ความพร้อม ความแข็งแรงและก็ความสมานสามัคคี กีฬาชนิดนี้เรียกว่าอุ้มขุนนางหรืออุ้มขุนนางข้ามฟาก เป็นการช่วยเหลือ ซึ่งเพื่อนเหนื่อยเพื่อนไปไม่ไหว ก็สามารถที่จะพาเพื่อนไปถึงเส้นชัยแต่สิ่งที่เขาจะตามมาเนี่ย เด็กเริ่มรู้จักการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในภาวะที่บ้านเมืองในภาวะที่สังคมเกิดวิกฤตภัยธรรมชาติไฟไหม้น้ำท่วม เกิด วิกฤตการณ์ทางธรรมชาติ เกิดการเจ็บป่วย ถ้า เด็กได้รู้จักการฝึกการช่วยเหลือกัน พอเกิดวิกฤตเขาก็สามารถที่จะพาคนป่วยไปถึงมือแพทย์ได้หรือมือหมอได้โดยที่เขาสามารถเคลื่อนย้ายคนป่วยโดยไม่กระทบกระเทือน ก็ นี่แหละครับกีฬา อุ้มขุนนางข้ามฟาก แล้วก็ผลัดกันไป ทุกคนก็สามารถเปลี่ยนกันได้แล้วก็ผลัดกันขึ้น ด้วยการช่วยกัน แต่สิ่งที่ตามมาเนี่ยเขาได้ความแข็งแรงเขาได้ความสมานสามัคคี แล้วก็ความมั่นใจความเชื่อใจในเพื่อน นะเกิดความอบอุ่น ในการเล่น แล้วก็เกิดความสุข